She protects the Dragon Kingdom, and I protect her.
An ally has been defeated.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง ONE DAY นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินใหม่ของ Lu Bu เนาะ ได้มาจากร้านค้าพเนจร ก็เราก็เหมากระดานเนาะ เราก็ทำคลิปรีวิวในช่องแล้วใครสนใจไปดูกิจกรรมนั้นไปดูกันได้นะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเข้าดูตัวเกมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันนะ มาดูรีวิวสกินนี้กัน ก็ไม่เคยเล่นตัวนี้เท่าไหร่ ก็เคยแหละ แต่ก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะในตัวเกมเป็นไงสำหรับสกินนี้ ถือว่ามารีวิวสกินแล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้ คือ
She protects the Dragon Kingdom,
ก็มาเอาบู ก่อนเลยในขั้นตอนแรก
and I protect her.
ไม่ <laughs> รู้จะทำ อะไร เฮ้ย ยังไม่เกิด แต่จริงๆถ้าโจมตีก็ถือว่าสวยนะสำหรับสกินนี้ปึ๊บ โอเค นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้ย <laughs> เจ็บนะ โอ้ย ฮึบ พยายามสุดแล้ว
Hero?
เร็วสุดแล้ว นี่แหละ
I just don't want to see the people suffer.
นี่ เนี่ย อ๋อ เป็น3ครั้งนี่เอง skill 1นะ เอ้ย skill 1 skill 2เป็น damage ระยะไกล ก็ฮึบ โจมตีไปเลย ฮึบ โอ้ย ไม่โดนเลยปะ <laughs> มันรู้สึกมันเหมือนผ่านไปผ่านมา เอ๊ะ หรือเราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่านี่ นี่แน่ นี่แน่ ตีกบ ฮึบ
I never fight just for the sake of fighting.
skill 2 ชึบ โอเค
My battles
ได้เงินมา 72 เรียกว่าหน่วยอะไร
need to have meaning.
เหรียญ 72 เหรียญอย่างงี้ได้ไหม โอ้ อ๋อ มันข้ามไม่ได้เหรอ โอเค อุ้ย คิวจึ๊บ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 แล้วก็ใช้ punish
I yearn for a worthy opponent.
โอเค ฮึบ โหดุเดือดมาก ละเกมนี้ โอ้โห first blood ไปแล้วจ้า แย่แล้วแย่แล้ว เออนิดนึงอีกนิดนึง ฮึบ โอ้โห
Protects the Dragon Kingdom.
คิวไป 3แล้ว เก่งเกินฝั่งนั้น
I protect.
โอเค ได้ของชิ้นนี้แล้ว เดี๋ยวออกรองเท้าต่อเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันวิ่งช้าก็เดี๋ยวไม่ทันอีก ชึบ โอเค ก็ฟาร์มเสร็จแล้ว จริง skin ก็สวยนะ ที่จริงเราไม่คิดว่า skin เนี้ยจะมีเอฟเฟกต์ด้วย มันเป็น limited สีเขียวไง ปกติอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดอุ้ยพลาดอ่ะนี่อีกนิดเดียวเอง คือมันเดินช้าไปนิดไงเสียดายจัง อุ้ยโมโห เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว เอฟเฟกต์ skin ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นมังกรสีฟ้า ตอนแรกคิดว่าเป็น limited สีเขียว เราคิดว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ปรากฏก็คือเหมือนอันที่เป็น legend จะไม่ได้เป็น legend หรือเปล่านะ อีกอันหนึ่งอะเออ มันเหมือนกันเลยนะ แต่แค่เหมือนเปลี่ยนชุดอะจะมีเอฟเฟกต์อุ้ยค้าง
I never fight just for the sake of fighting.
จะมีเอฟเฟกต์ ด้วยอะ ก็ ถือว่าคุ้มนะสำหรับ 100คูปองแล้วมีเอฟเฟกต์ของ skin ด้วย
My battles need to have meaning.
แล้วว่าใช้ได้ใช้ได้ ชึบชึบ เดี๋ยวขอลองอุ้ยอุ้ยฟอเรนอยากลองกด ulti อีกรอบหนึ่งนี่ ulti ก็จะเป็นสีฟ้าๆเนาะก็ถือว่าสวยใช้ได้ โอเค punish อ๋อไม่ใช่ punish เป็นอะไรอะ forcible เราก็ไม่แน่ใจนะว่าไออันนี้มันต่างยังไง เอ๊ะ ตอนแรกเป็น punish หรือเปล่า
มีปัญหา
เออ นั่นสิ เราก็เริ่มงงๆแล้ว ไม่ได้เล่นป่านานก็เลยงงๆนิดนึง ฮึบ
ถอย
ชึบ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบฮึบโอ้โห ไปช่วยข้างบนได้ไหม ยังไงดีกำลังวิ่งไป มาแล้ว เกาะลดสถานะ โอ้ย อย่าเข้าไปกลาง เอ้า เฮ้ย ไม่ถึง โอ้ยโอ้ยหิวไปหน่อยโทษ เละเละเละละ โอเค เยี่ยม อย่างน้อยๆก็มีกาลีคิวไปได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกาลีไหวไหมเนี่ยได้ละได้ละเลือดเลือดเลือดเออ กาลีใช้ได้อยู่ ที่จริงชื่ออะไรดาซี่หรือดีแลกดาซี่หรือดีแลกนะ
Min Chonghoran
ดีแลกก็เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างแรงเลยนะ ฝั่ง mage ฝั่งนั้น ลืมชื่อดาซี่หรือดีแลกนะ <laughs> โอ้ย ลืมเริ่มสับสนสองตัวนี้ มันชื่อมันคล้ายๆกันอะเออฮึบฮึบ
Hero? I just don't want to see the people suffer.
โอเค ดาซี่เนาะดีแลกมันอีกตัวหนึ่งตัวที่ใช้ที่มันเป็น mage เหมือนกัน ฮึบ โอเค ชุบ เฮ้ย มันชูดาซี่ คือ นี่แหละเฮ้ย ไม่ธรรมดา อะไรมา ดาซี่ป่ะดาซี่โอ้โหนี่นึงโอ้มัน flick อะถ้าไม่มี flick นะ เสร็จแน่
I never fight just for the sake of fighting.
โอ้โห ฟอร์เรนอะเฮ้ยฟอร์เรน5วะ เฮ้ยฟอร์เรนเกมนี้5กลางนี่เนี่ย เจอโอ้โหแล้วเข้ามาด้วยนะเยี่ยมโอเค อย่างน้อย นี่ได้อารัมได้ไปละ บ๊ายบาย แหมถ้ามี ulti อยู่ก็น่าตอบเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยมเฮ้ยทีมโอเคอยู่นะตอนนี้ มีโอกาสชนะสูงมากโอ้ นิดเดียวนิดเดียวเอ้ยมันแรงอ่ะดาซี่แรงแรงจริง โอเคได้นี่มาแล้วได้ดาบไปแล้ว โอเคที่เหลือจะมุ่งไปทาง damage เลยเนาะฝั่งนั้นก็คือค่อนข้าง มีแทงบ้างจะไม่ได้ละไม่เหมือนไม่มี
She protects the Dragon Kingdom,
ปะ ไม่เห็นเนาะก็จะ เป็นตัวของ
and I protect her.
อลิสแทน เพราะอลิสก็น่าจะแทงได้เท่าไหร่น่าจะเน้นเป็นทาง damage เวทเนาะเพราะว่าใช้อะไร กับเวทน่าจะโอเคสำหรับอลิสมากกว่า โอ้โห เราชอบเหมือนกันนะจริง
I yearn for a worthy opponent.
skin effect ค่อนข้างสวยนะก็ใช้ได้แหละ ก็ใครสนใจไปสุ่มหากันได้นะครับในร้านค้าพเนจรการันตี skin ใน100คูปอง ไม่เป็นร้านค้าพเนจรสงกรานต์นี่แหละ เฮ้ยมาแล้วมา เข้าไหม มา โอ้ยมันมี stun นิดนึงอ่ะ เยี่ยมโอเคเยี่ยม ขอบคุณครับได้ kill ด้วยคิดว่าจะไม่ได้ kill ซะแล้ว
ยังไม่พร้อม
ไม่ได้ตัวที่ถนัดไงแต่โชคดีฝั่งนู้นมันค่อนข้างแบบไม่ได้หนามากมันก็ยังมี
Hero?
โอกาสชนะอยู่นะ
I just don't want to see the people suffer.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปล่างให้ โอ้โหกลางไหวป่ะเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์กลางเอ้ยเคลียร์ล่างก่อน เฮ้ยมาทางนี้นะนาคอสมาทางนี้เอาไงดี เราเตรียมไฟกันนาคอสตรงนี้
I never fight just for the sake of fighting.
เฮ้ยน่าจะอยู่นั่นไงนาคอสมาละ
My battles need to have
อุ้ย จะเข้ามาเหรอ
meaning.
เมื่อกี้เตรียมกดแช่แข็งแล้วนะ
None shall pass through me!
อุ้ย อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว โหรอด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 
ถอย
ปรากฏ flicker มา แย่เลยนะ ถอยแล้วครับถอยแล้ว โอเคอยู่ในป้อม ยังทำอะไรรออย่างเดียว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยโจมตีป้อมไปเลยโอ้โหฟอร์เรนนะ
She protects the Dragon Kingdom,
มาละ เฮ้ยนาคอสนาคอสอะ นาคอสอะ
and I protect her.
เฮ้ยนาคอสอะ เฮ้ยถ้ามี ulti นะมี ulti นะโดนแน่โอเคอุ้ย skill หนึ่ง skill หนึ่งทันไหม skill หนึ่งโอเค skill หนึ่งมา เบี้ยม เป็นไงเอฟเฟกต์ก็เป็นเอฟเฟกต์ของการด้วยนะ อุ้ยนิดเดียวเอง อยากเข้ากันแต่ skill หนึ่งโอ้โหไปไกลละไม่ทันโทษโทษโทษ พยายามโอ้โห double kill เลยเหรอไม่ได้ดองข้างบนเลย ตายละ triple kill โหดเกิน โอ้โห ดาซี่ดาซี่
I yearn for a worthy opponent.
โอ้ถ้า โดน combo ดาซี่นี่น่าจะเจ็บน่าดูเลยโอ้ยโอ้ยไม่โดนหรอกฮ่าฮ่า นี่ก็เอฟเฟกต์ warp ก็ได้มาจากร้านค้าพเนจรเหมือนกันนะโมโหเริ่มโมโห ไหนสระน้ำเย่ <laughs> ก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็นเอฟเฟกต์ช่วงสงกรานต์เนาะได้มาจากในร้านค้าพเนจรใครอยากได้ไปสุ่มหากันได้นะไอ้ท่าวิ่งห่วงยางก็มาจากร้านค้าพเนจรด้วยนะ ก็น่ารักดีก็เหมาะสำหรับช่วงนี้แหละเทศกาลสงกรานต์ ปุ๊บโอเค เฮ้ยดาซี่เดี๋ยวนึงนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหมอยากจะกระโดดได้ไหม อ่ะอันนี้กระโดดได้ แต่ไม่ทัน <laughs> อุตส่าห์ลัดสุดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอลสูฝั่งนั้นเก่งเกินคิวไป5แล้วว่ะ โหดจัง โอเคเดี๋ยวเราตีป้อมยาวๆเลย กด buff เราจะได้ตีเร็วขึ้นมาเอาใหม่ โอเคไปดาซี่เหรอ โอเค ทำลายป้อมศัตรูเรียบร้อย นี่ buff โจมตี พร้อม เข้าทุกเมื่อ มา
I never fight just for the sake of fighting.
มีใครเข้า dark ไหม โอเคตี dark คนเดียวก็ได้เงาเงา
My battles need
ก็โอเคมีนี่ช่วยนิดนึง ยังดี เยี่ยมทีมโอเคอยู่นะ นี่เนี่ยฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เยี่ยม โอเคอย่างน้อยก็ลาสช็อตสุดท้ายได้ ฮึบฮึบฮึบ นี่เนี่ย เดี๋ยวดันกลางยาวๆเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเอาเนี่ยไปปล่อยตรงหน้าป้อมฮึบ นี่เนี่ย ว้าว เดี๋ยวใกล้ละใกล้หน้าป้อมละโอ้ยเจ็บนะโอ้ยไม่โดนอุ้ยโดนกระสุนเอลสูแทนปล่อย dark ไปก่อนแล้วกันไปละ bye เฮ้ยเหนื่อย โอ้โหโอ้โหบวกกันใหญ่หรือเราควรไปด้วย recall แหละดีละ โอ้อย่างน้อยก็ได้ตั้ง
I yearn for a worthy opponent.
2 kill คิดว่าตอนแรกเล่นตัวนี้จะไม่ได้ kill เลยนะฝั่งนั้นมันตัวบางเนี่ยถ้าฝั่งนั้นตัวหนานะเราว่าเราไม่น่าจะไม่รอดบ้างในบางตัวเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่โอเคกำลังไปนะกำลังไป <coughs> เฮ้ย เฮ้ยนี่เนี่ย เยี่ยมเก็บนาคอได้อลิสมาขอเก็บอลิสหน่อย เยี่ยมเฮ้ยยังไงโมจิน่ารักเปล่า น่าจะอยู่เลยพาส เฮ้ยดาซี่ดาซี่โอ้โหนิดเดียว เสียดายจังไอ้ดาซี่แกไม่กลัวเหรอ ดาซี่ก็นะ เอาเลย ฮึบฮึบ โอเค อุ้ยเอลสูเหรอเห็นนะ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  ชัดดาวเป็นไง เอลสูที่ว่าแน่ <laughs> ต้องเจอฉันนี่ยังไงเราฮึบ อุ้ยแต่ชอบ skill 2เหมือนกันนะ ให้เป็นหัวมังกรสีฟ้า ก็เอฟเฟกต์สงกรานต์แหละ ก็เป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละเนาะ ก็อันนี้เล่นในโหมดทั่วไปเนาะ ยังไม่ได้ลง rank ไม่กล้าตัวนี้ลง rank เพราะว่าไม่ได้ถนัดเลย ถ้าตัวนี้ไปเล่นป่าเราไม่แน่ใจว่า
She protects the Dragon Kingdom.
อ้าว ตายละ โถว่าจะดักซุ่มซะหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่ละแย่ละ โอเค อ้าว ดาซี่หวัดดี อะไรนี่ หิวหรือ หิวก็ไปกินข้าวนะ กลับละ มีเอฟเฟกต์ warp ก็เท่อยู่นะ นี่เนี่ย เอาไปถังน้ำจัด เอฟเฟกต์วิ่งก็เป็นห่วงยาง น่าไปทะเลเหมือนกันเนาะ โอ้ย ถ้าไม่กลัวโควิดก็น่าไปอยู่เหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้สงกรานต์ไม่รู้ว่ามีเล่นหรือเปล่านะ เล่นน้ำอ่ะ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน แถวบ้านยังไม่เห็นใครเล่นเลย สงสัยเขาไม่ให้เล่นจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอ้ย โอเค เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอื้อ โอเค ได้โล่มา อันนี้บอกก่อนนะ ของก็คือออกตามที่เขาแนะนำเลย ไม่มีอะไรพิเศษ
Hero?
คือวิ่งวิ่งวิ่ง
I just don't want to see the people suffer.
คือ โอเค เราไปดันล่างกัน เฮ้ย ศัตรูไปไหนหมดเนี่ย ไม่พูดถึงก็มาเลยนะ ดาซี่ เยี่ยม โอเค อย่างน้อยก็โดนลาดไปได้หนึ่ง ก็คิวไปได้เนาะ ก็โอเคละ คิดซะว่าเล่นให้มันจบๆไปก่อนสำหรับเกมนี้ โอ้ย จริงๆเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญตอนนี้ขนาดนั้นนะ แต่ก็พอเล่นได้นะสำหรับเกมนี้รู้สึกมันก็ได้อยู่นะ โอ้ย อลิส เยี่ยม ไม่โดนอะเรา skill เราไม่โดนเขา โอ้ย ลัดไม่ได้เลย <laughs> เสียดายจุง อยากลัดได้บ้าง ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย เจ็บนะ อุ้ย เดี๋ยวซิลิก้า เข้าไปทำไมก่อน ใจเย็นๆ เละ โดนดาซี่ ดาซี่รอดักสังหารอยู่ โหดเกินดาซี่ เดี๋ยว เอาไงดี อยากตีป้อม โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนหรอก
I never fight just for the sake of fighting.
ถ้ายังมี skill 2 อยู่ก็ยังพอไปได้อยู่ อุ้ย
My
ตกใจเจ้าของ อุ้ย
need to have
เก่งเกิน กาลี กาลีโหดมากเกมนี้ น่าจะเรียกว่ากาลีแบกเกมนี้เลยก็ได้นะเนี่ย เรานี่แทบไม่ได้แบกเลย หรือเปล่า โดนด้วย อีกนิดนึงโห เราอยู่ตรงนี้ อุ้ย เจ็บนะ อุ้ย อุ้ย เหมือนหูเลย เหมือนหัวเลยนะ โอเค เดี๋ยว ยังไงดีอะ โอเค เดี๋ยวช่วยทอน เดี๋ยวไปช่วย เราไปช่วยหรือไปลาดไม่รู้ โอเค ฮึบ โอเค เยี่ยมลาดได้แล้ว ก็ kill creep ไป25แล้วเนาะขาดอีก5ก็จะตันแล้วสำหรับของ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเลยแล้วกัน เฮ้ย เยี่ยม โอ้ย เดี๋ยวโอ้ย ไม่มี ulti อะเสียดายจัง เราปล่อยไปละ โอ้ยพอเล่นนิดเดียวเองเอายี่มาแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วอ้อ โอ้ย เรามาเร็วไปหน่อย เสียดายจัง โอเค วิดันยาวๆเลย จบปิดเกมปิดเกม เก่งเกินกาลี เรายาใกล้ไง เราไม่ได้ระยะ เราต้องตีระยะใกล้ตลอดแต่ต้องเข้าหา โอเค กันเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โห จบเลย จบเลย อีกนิดเดียว จบจบจบ โอเคเฮ้ยจบเลย จบเลย เฮ้ยทำไมมันเศร้าจัง ทำไมเราตายคนเดียวอ่ะ <laughs> โอ้ย แย่จัง ปึ๊บ เยี่ยม โอเค ตีป้อมยาวๆเลย ปิดเลย ปิด ไม่ตีป้อมเรา รู้ว่าหิวกัน โอเค อย่างน้อยก็ชนะสำหรับเกมนี้ MVP ให้กาลีเลยสำหรับเกมนี้เราว่ากาลีคิวเก่งมากสำหรับเกมนี้นะ เฮ้ย เหนื่อยจัง นี่ อุ้ย ชนะต่อเนื่อง ยินดีด้วยคุณชนะต่อเนื่อง5ครั้ง อ้าว เราได้เหรอ เฮ้ย ก็โอเคอยู่ ก็ได้โชว์ skin ไปนิดนึง
I have yet to know
โอ เคครับก็ใคร สนใจ skin นี้ก็ไปหาได้ในร้านค้าพเนจรนะ
the bitter taste of defeat.
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันสำหรับกิจกรรม ไม่ สำหรับเกมนี้นะ เราไปคนละ1ไลค์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ โอเค ก็มาดูสกอร์ 11 เนาะ ก็ kill ไป 6 assist 11 assist ค่อนข้างเยอะเลย พอๆกับอารัมเลย <laughs> ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็น support หรือเปล่า อันนี้ของก็ออกตามที่เขาแนะนำเลย เราไม่มีอะไรพิเศษ <laughs> แล้วก็รายละเอียดเนาะ ก็สร้างความเสียหาย 21% แล้วก็รับความเสียหาย 23 โอ้โห เข้าไฟตั้ง 17 ก็โอเคอยู่นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วย เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย